แล้วแล้วท่าเดินกูเหมือนกระเทยจังวะเหี้ย
Down. We are green to go. Gear up, grab your chutes. We're going to the war zone.
เอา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 สองคนเหรอ
สองคน
เออ
เออ Watch your ass down there รัวเลย
หมด สสสโกโนสโกโนเอ้ยแม่งคนลงกูละคนนี้ เฮ้ยใครยิง ไหนฟู
อยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าตรงๆเลย ตายไหมน็อกไหม
เฮ้ยโดนจุดจุดยังไม่น็อกไม่น็อกแต่กูเกือบตายเหี้ย ตึกตึกตึก เจ็บเจ็บเจ็บโดนนี่ดับกูหนึ่งเม็ด
ไหนไหนนี่ไหน
บนตึกบนหัวบนตึกเลย
เหรอชี้ชี้
บนบนหลังคาเลย ไม่รู้ว่าลงไปไหนแล้ว แต่เหมือนเพื่อนเพื่อนมันมานะ
เอ้ยเพื่อนลงมาเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ไม่ได้วะยังใช้เอสไตไม่ได้เลย หึ ไอ้กูยินเสียงเท้า
เหรอ เออกูได้ยินคนเปิดกล่อง มึงบอก
ตาย
อุ้ย
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาตัวนึง จะไปเอาเนื้อวะ
มันจะมีตัวนะพวก
ลองเสียงนะ
ไม่ตรงมึงละเฮ้ยมันยิงกูละตรงมึงยิงตรงมึงมีนะเนี่ยข้างเลย
อะไร
โฟโฟโฟเห็นปะเห็นปะมาครับ มันไม่มาหามึงละ
โอ้ยไม่ได้
ชุดหมด
ไม่ทันวะโอ้มันอยู่มันอยู่มันอยู่บนราคามันอยู่ราคาราคาข้างข้างข้างเลย
ชุดหมดน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ราคาไหน นี่หรอ
ใช่
มันอยู่ไหนวะมันไปแล้วบอก ไม่เห็นนะน่าจะไปแล้ว เฮ้ย มีอะไร เฮ้ยตรงนั้นไม่ละไม่กลัว
ไปไหน เนี่ยมันอยู่ตึกข้างเนี่ย
เออมองคาโน่นหลังขึ้นข้างหน้าอะไรเลยเห็นปะ
เออเห็นเห็น
เฮ้ยโดนสวนเฮ้ยโดนสวน
มีสองตัวว่ะ
เออสองตัวข้างบนหลังคา
ไม่มันอยู่พื้นพื้นที่ล่าง
กระสุนหมดแบบพวกมีมีกระสุนปะ
ไม่กูอยู่ข้างล่างแล้ว
มีขอกระสุนดิเหลือเม็ดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีตัวหนอันนั้นไป ทุกคนขึ้นอันนั้น
มีคนเล่นกูวะ เฮ้ยเล่นกูไม่ใช่
พวกหลัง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 มึง
Target down. Marking the rest of them.
มีในตึกในตึกข้างหน้านี่มีนะ
อืม หน้ามึงอะมีตัว
ไม่ไม่ไม่ได้ ตายละ
มันลงหนึ่งมันโดดลงมาแล้ว
ชิบหายละกูเป็นกูไปเก็บรถเอาก่อนนะ
เออไปเลยไปเลยมึง
เลสไนละ สไนเปอร์
หายแล้วกูเหี้ยเอ้ยสองตัว ตัวกูสู้สองตัวกูสู้ กูโดดโดดกู น็อกหนึ่ง ตายหนึ่ง
ไหนไหนไหน
เฮ้ยกูมาสู้กูมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยใครไอ้สัตว์ตกใจหมด
กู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 
กูมาตัวมา
ไหน
อุ้ยข้างข้างนอกข้างนอกนอกกำแพง เอามันเอามันอยู่
โอ้แม่งเอ้ย
มันมีชุบเอง
save ก่อน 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 มันมาแล้ว
เรียกไงก่อนเพื่อนเอ้ยกูยังไม่เป็นอยู่ไอ้สัตว์
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว ไม่ หนีได้ไหมหนีได้ไหมหนีได้ไหม
นอกนอก
จุกจุกหนีหนีเลยหนีเลยวิ่งหนีเลยมันมาข้างหลัง หนีเลยหนีเลยออกหน้าต่างออกหน้าต่างแล้วก็วิ่งซ้าย
จูจูจูเพื่อนเอ้ย ข่วยแต่กูเกิดพอดีเหี้ย
จบแล้ว ก็เกิดพอดี
โอ้ยยังกระจูก็มันอยู่
เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก เฮ้ยกดตกใจหมด โอ้โหไม่มีปืนอะไรให้กูเลย
แม่งเอ้ยเล่นจูกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจุก โอ้โหไม่มีปืนอะไรให้กูเลยไอ้ โอ้โหตรงนี้ก็มีคนอีกโอ้ย
เซฟเซฟก็เพื่อน รีบไงของดี
โอ้โหแม่งมีแต่ไซ
แม่งสลิงกูเพื่อน
ข้างหน้านี้มีคนแน่นอนเชื่อกูไหม
เอาเฮียแล้วกูลงมาแล้ว
ข้างหน้ากูเนี่ย โอ้ยเหี้ย
มีป่ะ
มีดิ ไปกูเจอแล้วเจอมาแล้ว
ข้างบนมึงอะ
โอ้ เค บี Heavy Hater กูเห็นมาละ
กูอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
มันอยู่ไหนอะ
ใช่วะไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยมันตัวกูได้ยินเสียงปืน
อยู่บน ไม่ตาย แต่กูตายเอง
ไปชุบดิชุบดิ
ชิบหายแล้วกลัวมันกลัวมีเพื่อนมาแทรก
มึงรีบอะไรเพื่อน โอกาสมันมามันมีเพื่อนมาสูงมาก
เหี้ยทำไมกูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่น Warzone นานทำไมกูกาขึ้นวะเล่นแต่ multiplayer
มึงต้องเอาสัญชาตญาณกลับมาแล้วแหละ
เออสัญชาตญาณ เฮ้ยข้างหน้ามีตึกข้างหน้ามี
ข้างในบอก
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
นอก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 
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่ามันไปเออฆ่ามันตี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว กูกูมาเพื่อนกูมาจัด
มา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  อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
โอเคโอเค
ประมาทเท่ากับตายนะ เออเล่นอะไรดีวะ supply ยู เอ วี โอ้ไหนวะอ๋อนี่เลยกัน ไอ้ไอ้วิ่งมาวิ่งมาออกมาออกมา
ไอ้ปืนกูไม่มี scope เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่มี scope ไม่เป็นไรหรอก ปืนนี้สุดเล็งเล็งง่ายอยู่ แต่เราไปทางไหนดีเรามาทาง
มันมีตัวปะ
ตายดิ <laughs> ตายดิ
มันมีตีปะ
เหี้ย
มันจะมีเพื่อน
เหลือเหลืออยู่สี่ตีวะรวมเราด้วย มี ยู เอ วี ไหมวะมี ยู เอ วี ไหมวะมี ยู เอ วี ไหม
เอาไหนวะมึงไปไหนแล้วน่ะ รู้ด้วย
มี ยู เอ วี ไหมวะ ไม่ได้ ยู เอ วี อ่ะเอาสโมกแล้วกัน เดี๋ยวเก็บรีบรู้นะ
ได้ละ
โอ้โหแม่งศพเยอะจัด อยู่ข้างบนนี้
ขึ้นไม่ได้ไว้เสียมันขึ้นได้ไงวะเนี่ยเอา
ที่ขึ้นนี้ไม่ได้วะเฮียจะเชียร์เหรอ ไอ้มาเพื่อนอย่าเพิ่งขึ้น เพื่อนดอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่
กูดูหลังกลัวหลังชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มีอุโมงค์แอบว่ะ เอ้ยแอบใกล้กันยังวะ แอบใกล้กันตายนะ
มันมามันก็ วัดกันเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอละกูเจอละกู เฮ้ยกอแตก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูเล่นงานคนนึงมันกูเคลียร์กูเคลียร์ตัวบน
ทำกันเป็นสู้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 
มีตัวบนมีตัวบน
ระวังระวัง
อายุอยู่ข้างล่างตัวนึงอยู่ข้างล่างตัวนึง
ตายแล้วตรงกูอะตรงนึงตรงไหนมา
ไอ้ไม่ไม่อยู่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ตัวหนึ่งเหรอ
เออ
ตรงไหนวะ
นี่อยู่นี่แน่นอนเชื่อกูไหม อุ้ยไม่ตายได้ไง ไอ้เอามายิงเลยซ้ำเออ เฮ้ยชนะ
เฮ้ยเฮีย
ชนะ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยชนะเฉย
เฮีย what the fuck กูมาเพื่อนกูมา
ไอ้เหี้ย กูมากูมา
อ่าแล้วมึงไม่ไปทันทีมึง
มันคือโนวันของประเทศไทย
ไอ้เชี่ย
นี่ขนาดกลับมาเล่นเนี่ยนี่เพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย
ไอ้เชี่ยกลับมาเรียนที่ไหนสัตว์
เหี้ย จงจำจงจำเขาคนนี้ไว้ครับ จี แซด เอ็กซ์ นะครับ
Let's get back to work.
อดัมเอาไม่ใช่